สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เมย์พามาชมนะคะ ทุ่งนาข้าวเขียวขจีนะคะ หมู่บ้านใกล้เคียงกันนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ฝนครึ้มมากเลยนะคะ จะลงเม็ดแล้วมั้งคะเนี่ย ทันไหมเนี่ยเมย์เนี่ย ธรรมชาตินะคะ ทุ่งนาเขียวขจีนะคะเพื่อนๆค่ะ ทุ่งแถวบ้านเมย์เก็บเกี่ยวกันไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เหลือทุ่งนาตรงนี้นะคะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ หาชมทุ่งนานะคะ เขียวขจี บรรยากาศนะคะ สดชื่นนะคะ หมู่บ้านใกล้เคียงกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ท้องฟ้า สายมากแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าฟ้า ฟ้ามันไม่เปิดก็เลย เมย์ก็เลยปั่นเลาะมาเรื่อยๆนะคะ พามาชมทุ่งนาข้าวกันนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> บรรยากาศทุ่งนา ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาจอมธรรมชาติอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเพื่อน นี่ชมแอบชมน้องนกนะคะเพื่อนๆเสียงดังมากเขาจะหนีนะคะเพื่อนๆค่ะ แอบจอมกันนะคะ มีสามตัวนะคะในทุ่งนี้ ก็จอมชมธรรมชาติกับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ บินไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ บินไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ เหลือสองตัว <laughs> บินไปแล้วนะคะ บินไปทีละตัวละตัวนะคะ ก็ยังเหลือลงอยู่ในไปแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะ ก็เขาจะได้ยินประสาทหูไวมากนะคะ นกแถวนี้นะคะ เพื่อนๆ <laughs> นกตามทุ่งนานะ ก็โอเคนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆค่ะ วันนี้เมย์ก็เลาะลัดนะคะ พาชมธรรมชาติกันนะคะ <laughs> ทุ่งนาข้าวนะคะ หมู่บ้านใกล้เคียงนี่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอ หยิบแว่นดูก่อนนะคะ เอาเมย์ตัดคลิปเป็นช่วงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่อยากให้คลิปยาวมากนะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ทุ่งนาหมู่บ้านใกล้เคียงของเมย์นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ตามรับชมคลิปนะคะ พาชมทุ่งนาด้านข้างข้างๆหมู่บ้านกับเมย์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel all the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye. Love love นะคะ.